2มาจำนวนเท่านี้ที่ STP ทำปฏิกิริยากับ I2 จำนวนเท่านี้ ที่สภาวะสมดุลมีค่า K เท่ากับเท่านี้ ให้หาความเข้มข้นของ H2 I2 และ HI จิรภาพร้อมยังเอาอะไรทำกัน
พร้อมแล้วค่ะ
มา เอาอะไรสารตั้งต้นคือ
คือ H ถูกเปล่าวะ
เออ ถูกแล้ว
ทำกับ
ฮะฮะ
I
ฮะฮะฮะเออทำกับใช่ไหมได้ยินว่าเท่ากับ
ทำกับค่ะ
อ่าฮะ
ทำกับ I
I ห้อยสอง
ได้
ได้
K ค่ะ
เฮ้ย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 
ได้อะไรวะ
K น่ะคือค่าคงที่นะจ๊ะ ค่าคงที่สมดุลนะจ๊ะ
อ๋อ อนุเบอร์
แกจะมาได้อยู่ดีๆได้โพแทสเซียมออกมาไม่ได้ มีแต่ H กับ I ออกมาเป็นอะไร
I ค่ะ
เอ อ ถามว่าทำไมครูรู้ว่ามันเป็นแก๊สเพราะไฮโดรเจนเป็นแก๊ส ไอโอดีนก็เป็นแก๊ส ไฮโดรเจนไอโอไดด์ก็ออกมาเป็นแก๊ส ดูในสมการใส่เลข
สองข้างหน้า S I ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต่อไปอย่าลืมนะ มันเป็นมีค่า K มีค่าคงที่สมดุล เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาต้องผันกลับได้นะคะ ลืมถ่ายรูปค่ะ ผันกลับได้ เสร็จปั๊บ เอาสมการค่า K มาเอาฤกษ์เอาชัยก่อนค่ะ K เท่ากับอะไรเนาะไปจิ ไม่ใช่ สุจิตา
ค่ะ
K เอาอะไรเป็นตัวตั้ง ค่าคงที่สมดุล
HI
นะฮะ HI ยกกำลัง
ยกกำลังสองค่ะ
2 หาร
หาร
ไฮโดรเจน ยกกำลัง
ยกกำลังหนึ่งค่ะ
1 และไอโอดีน ยกกำลัง
ยกกำลังค่ะยกกำลังหนึ่ง
จ้ะ ตอนนี้โจทย์บอกมาว่าค่า K เท่ากับ 4 ให้หาความเข้มข้นของ H2 คือตัวนี้ I2 คือตัวนี้ HI คือตัวนี้ ให้หาทั้ง3ตัวเลย โดยให้ตอนเริ่มมาใช่ป่ะ ให้มาว่าตอนเริ่มนะ เอาจำนวนเท่านี้ลิตรมาเทกันทำปฏิกิริยากันกับ I2 จำนวนเท่านี้ลิตร เพราะฉะนั้นถ้าให้เริ่มต้นมาจะต้องมีเริ่มต้นเปลี่ยนไปและสมดุล เอาสมการมาอีกรอบหนึ่งค่ะ คราวนี้ ทันไหมทันไหมครูเร็วไปไหม หมดคาบนี้ข้อเดียวนี้แหละดูแล้ว ใส่ข้อมูลลงไปสิจ๊ะ ข้อมูลตรงนี้ เอาอันนี้มาเท่านี้ทำกับอันนี้เท่านี้ เป็นข้อมูลเริ่มต้นเปลี่ยนไปหรือสมดุล
เริ่มต้น
ถูกต้องเป็นการเอามาใส่กันใช่ไหมทำปฏิกิริยากันเพราะนั้นเป็นข้อมูลเริ่มต้นแต่คราวนี้ มันเป็นความเข้มข้น ตอนนี้สิ่งที่โจทย์ให้มา 44.8 ลิตร 44.8 ลิตรใช่ความเข้มข้นอย่าง ใช่ยัง
ยังค่ะ
ยัง
ยังเพราะฉะนั้นต้องไปหาความเข้มข้นก่อน ชึบ ความเข้มข้นหน่วยเป็นอะไรนะ
โมลต่อลิตร
โม
นะฮะต้องเป็นโมลต่อลิตร คราวนี้ ลิตรอันนี้ ใช้ลิตรอันไหน ปึ๊บโมลต่อลิตรใช่ป่ะตอนนี้มี 44.8 ลิตร 44.8 ลิตรในภาชนะ 2 ลิตร ลิตรอันนั้นต้องเป็นลิตรไหน
สอง
44.8 หรือ 2
สอง
2 ถูกต้องค่ะ มานะคะ คอยัง ตะกร้าข้างหน้า จ้ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น 2สิ่งที่เราต้องหาคือโมลมันใช่ปะ คราวนี้ปริมาตรที่ STP อยากหาเป็นโมล โมลคือตัว N เล็กเท่ากับ ปริมาตรแก๊สส่วนม.4 เติม2ม.4 เติม2
2.4
ถูกต้อง 22.4 อันแรกเอาไฮโดรเจนในเมื่อเลขมันเท่ากันคิดอันใดอันหนึงก็ได้เนาะ 44.8 ลิตรเท่ากัน โมลไฮโดรเจนเท่ากับ 44.8 ลิตร หาร 22.4 ลิตร เพราะฉะนั้นเท่ากับ 2 โมล ใช่ไหม มีเข้าใจปะ คิดว่าไม่นักเรียนเงียบเชียว
เข้าใจค่ะ
โอเค ต่อไปอันนี้ยังไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปคำนวณเนาะ เพราะมันเป็นแค่โมล ความเข้มข้นของไฮโดรเจนต้องเป็นโมลต่อลิตร คืออะไรตั้ง 2 โมล หาร 2 ลิตร คิดเลขป2เป็น 1 โมลต่อลิตร ไม่ใช่ใคร อ๋อ พี่จิ้งตะกร้าสีแดง ริมหน้าต่างหงายไว้เลยค่ะ จ้า วันนี้เป็นวันสงกรานต์8ค่ะ เสร็จปุ๊บ I2 ก็ใส่ปริมาตรเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นก็คำนวณแล้วความเข้มข้นเป็น1โมลต่อลิตร ตอนเริ่มต้นเป็น1 เป็น1 ผลิตภัณฑ์ HI เกิดยัง เขาไม่ได้ใส่มา
ยังไม่
ยังไม่เกิดแสดงว่ามีค่าเป็น
ศูนย์
0 ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวให้จดก่อน กลัวเราไม่ทัน สมคิด
ค่ะครู
ตรงนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มาจากสูตรเนาะ v ส่วน 22.4 เนาะ ได้ออกมาเป็น2โมล ตรงนี้ปริมาตรทั้งหมดภาชนะนี้ขนาด2ลิตร เพราะฉะนั้นได้ความเข้มข้นมาเป็น1โมลต่อลิตร ตรงนี้เป็นความเข้มข้นตอนเริ่มต้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใส่ตรงนี้ I2 เนื่องจากเขาบอกใส่มาเท่ากันเลย แล้วก็คำนวณสูตรก็ต้องคำนวณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เป็น1เท่ากัน เสร็จปั๊บ สมดุลเขาไม่ได้บอกมาเลยว่ามีอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องหาค่ะ เพราะโจทย์ให้หาด้วยแหละ เปลี่ยนไป สารตั้งต้นฝั่งนี้เครื่องหมายเป็นอะไรสมคิด
ฝั่งนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะสารตั้งต้นช่วงเปลี่ยนไปต้องเครื่องหมายเป็นอะไร
สารตั้ง เป็นลบค่ะ
ถูกต้อง ลบ ลบ เอาเปลี่ยนสีปากกาดีกว่า จะได้รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เราต้องหานะ ลบ ลบ สารผลิตภัณฑ์เครื่องหมายเป็น
เป็นบวกค่ะ
บวก นะฮะ ครูลืมดุลสมการมา ตรงนี้เป็นเลข2เนาะ ครูกำให้เรากำหนดเป็นค่า x ค่ะ เพราะโจทย์ไม่ได้บอกสมดุลมาเลยสักอันให้หาเป็น x ค่ะ ตรงนี้เลขข้างหน้าเป็น1เปลี่ยนแปลงเป็น x ตรงนี้เลขข้างหน้าเป็น1เช่นกัน เพราะนั้นเปลี่ยนแปลงก็ต้องเป็น
X
สุดท้ายx เช่นกัน ทำไมไม่เปลี่ยนสีปากกาล่ะคะคุณครูคะ ลบ x ค่ะ อันนี้ก็เป็น x ตรงนี้เลขข้างหน้าเป็น2เปลี่ยนแปลงเป็น
2
2x
2x เสร็จปั๊บปริวรดา ตรงนี้ h 2ที่สมดุลจะเป็น สมดุลคือเอาข้างเนี้ยมาจัดการกันก็จะได้เป็น1ลบ x
ลบ x
i 2ที่สมดุลเป็น
1ลบ x
ถูกต้อง hi ที่สมดุลเป็น
2x
ถูกต้องเป็น0บวก 2x เราก็ไม่เขียนเนาะเขียนแต่ 2x ไปเลย อันนี้ล่ะคือสิ่งที่โจทย์จะให้หาล่ะ เอามาแทนค่าติด x ก็ช่าง เอามาแทนค่าเลย hi ที่สมดุลมีค่าเป็น นันทพร
ค่ะ
hi ที่สมดุลมีค่าเป็นเท่าไหร่
2x
ถูกต้อง 2x อย่าลืมยกกำลังสอง หาร h ที่สมดุลเป็น
1ลบ x
ถูกต้อง i 2ที่สมดุลเป็น
1ลบ x ค่ะ
1ลบ x ตอนนี้มีตัวแปรเดียวคือตัวแปร x นี่ก็ x นี่ก็ x มันก็คืออันเดียวกันเนาะมันก็คือ x แล้วก็มี1สมการ1ตัวแปร1สมการหาได้ไหมคะ หาค่า x ค่ะ ทำไงดีคะ เนี่ยเคมีจบตรงนี้ค่ะ เคมีรอเอาคำตอบ x เท่าไหร่แล้วก็มาแทนค่าตรงนี้ค่ะ แต่กระบวนการหาค่า x เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ ทำไงคะ ให้คิดก่อนค่ะ ทำไง ทำไง ทำไง
ยกกำลังสองเลยค่ะครู
เอาตรงไหนยกกำลังสองนะ ถูกต้องละ ตรงไหน
ไม่มี
อันนี้มันกำลังสองใช่ปะ อันนี้มันหน้าตาเหมือนกันใช่ปะ คูณกันสองครั้งคืออะไรกัน
ยกกำลัง
อือฮึ อันนี้ทำให้เป็นยกกำลังสองได้ปะ ได้
ได้ค่ะ
เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็จะเป็นอยู่ในรูปยกกำลังสอง อันนี้ก็ยกกำลังสอง อันนี้ก็ยกกำลังสอง เอายกกำลังสองออกได้ปะ ได้ ครูขอคำตอบ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลุย เนี่ยคณิตศาสตร์ ฉันน่ะจบแล้ว ได้ยัง x เท่าไหร่
สองไหมคะ
อืม
0.5
ถูกต้องค่ะ คนอื่นเหรอคะ ตอนนี้ก็คือเฉลยแล้ว นักเรียนก็ต้องตอบว่าเท่าไหร่ 0.5 ลองมาคิดดูซิ ตรงนี้ทำให้มันเป็นกำลังสองไปทั้งหมดเนาะ 4 เท่ากับเท่าไหร่ยกกำลังสอง 2 ยกกำลังสอง เท่ากับ 2x ยกกำลังสอง ใช่ปะ ข้างล่าง หน้าตาเหมือนกัน คูณกัน2ครั้งก็คือยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น1ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ใช่ไหม คราวนี้ อันนี้ฝั่งขวา ดึงยกกำลังสองออกไปตาดเดียว ฝั่งขวาก็จะเป็น 2x ส่วน1ลบ x ทั้งหมดยกกำลังสอง ได้ไหม ตรงนี้ยกกำลังสอง ตรงนี้ก็ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นฐานมันต้องเป็นไงกัน คณิตศาสตร์ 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 ชุด หรือถ้าแกจะใส่ square root ทั้งสองฝั่งก็ได้นะ แต่อันนี้ครูหึบมาเลยได้ไหมว่าก้อนนี้มันเท่ากัน ได้ปะ นักเรียน คิดยังไงเราคิดยังไงนะฤพรคิดไง
หนูก็รอดูครูอยู่ค่ะครู
อันนี้ไง อันนี้ยกกำลังสองเท่ากันแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้างล่างมันก็ต้องเท่ากัน ดังนั้นจับมาเป็น2เท่ากับ 2x ส่วน1ลบ x ได้ไหมก้อนนี้ เสร็จปุ๊บจะหา x ทำไงก่อน จะหา x ทำไง เอาก้อนนี้ทั้งก้อน เนื่องจากมันเป็นเครื่องหมายลบเนาะ มันต้องย้ายไปทั้งหมด ย้ายขึ้นไปทำอะไรคะ
ย้ายไปคูณ
คูณถูกต้อง เฮ้ย นักเรียนไม่มีชีวิตจิตใจเลย อย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ เพราะมันเอาไปทางก้อนนะคะ เท่ากับ 2x ก้อนนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นต้องคูณกระเจิงเข้าไปค่ะ คูณกระจายมันเข้าไป ได้เป็น 2 1เป็น2ลบ 2x เท่ากับ 2x ทำไงดี จะหา x เอาตัวไหนไป นักเรียนตายไปแล้ววิว
ถามอยู่เหรอคะ
ใช่ คณิตศาสตร์
อะไรคะ
เนี่ย ถึงนี้แล้วจะหา x ทำไง ให้ได้ค่า x ออกมา2ลบ 2x เท่ากับ
ย้ายพจน์
ย้ายอะไรไป ไหน
เอา2x จะยังไงเนี่ยเอา2x ตัวนี้นั่นนะคะ
อ่าฮะ
ย้ายมาข้างนี้
ย้ายไปเครื่องหมายอะไร
เป็นบวก
ถูกต้อง
2x
อ่าฮะ ก็จะเป็น2เท่ากับ 2x อันทางขวาบวกด้วย 2x อันทางซ้าย เท่ากับ 4x เท่ากับ2เพราะฉะนั้น x เท่ากับ
2หาร4
คิดแบบสวยๆ เป็น
0.5
Yeah แต่ยังไม่ใช่คำตอบของเรา <laughs> อ่ะ โจทย์ถามหาตอนพวกนี้ โจทย์ถามหานี่ ที่สมดุลตอนนี้เราได้ค่า x ยัง ได้แล้ว x เท่ากับ 0.5 เพราะฉะนั้นคำตอบ ที่สมดุล x เท่ากับ 0.5 อย่าเพิ่งจดนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปึ๊บ ที่สมดุลมี H2 2 อยู่เท่านี้ x เท่ากับ 0.5 เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
0.5
Yeah
ห้า
ก็เป็น1ลบ 0.5 ก็เป็น 0.5 ที่สมดุลมี I 2 อยู่เท่ากับ1ลบ x เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ
0.5
0.5
Yeah ที่สมดุลมี HI อยู่เท่ากับ 2x เพราะฉะนั้นคำตอบคือ
1
หนึ่ง
Yeah หน่วยความเข้มข้นมีหน่วยเป็นโมลต่อลิตร ตอบง่ายจังเลย นี่คือคำตอบ จบละ ได้ไหม เอาใครเป็นตัวแทนหมู่บ้านดีเนาะสุธาสินี
ค่ะ
ที่มาของ x รู้ไหมว่ามาจากไหน
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ยเจ็บเศร้าใจ เจ็บกระดองใจเหลือเกิน อ่ะ ตรงนี้เข้าใจไหมว่าทำไมเป็นลบ x ทำไมตรงนี้เป็นบวก 2x
รู้ค่ะ
อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บมันก็จะได้มาที่สมดุลนี้ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวนี้แหละ เนี่ยข้อมูลพวกนี้ไปแทนค่า เข้าไปหานี่
ค่ะ
โดยค่า k ตัวนี้โจทย์บอกมาว่าเท่ากับ 4 เราก็แทนค่าลงไปเลย แล้วก็เอาพวกนี้แหละไปแทนเข้าไป แทนเข้าไป แทนเข้าไป แล้วก็ใช้เรื่องราวของคณิตศาสตร์หาค่า x ออกมา x เท่ากับ 0.5 เสร็จปุ๊บ นี่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถามหา โจทย์ไม่ได้ถามหาค่า x โจทย์ถามหาตัวนี้ นี่คือสิ่งที่โจทย์หา เราก็เอาค่า x เข้าไปแทนค่า แล้วก็ตอบออกมาเป็นตรงนี้ โอเคเปล่า
ค่ะ โอเคค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูโจทย์เพิ่มข้อหน้าจะได้เข้าใจขึ้น ลักษณะโจทย์ของแบบที่2ที่ไม่มีความเข้มข้นนะสมดุลมาจะมีอยู่2แบบนะคะ ก็คืออันแรกเหมือนอันเก่านู้นให้หาค่า k กับอีกอันนึงก็คือให้ค่า k มาถามหาความเข้มข้นนะสมดุล เราจะต้องแทนค่าเป็น x นะ โอเคจดได้จ้า วันนี้ข้อเดียวนี้แหละกรุบกรุบก้มก้มแก้มแก้มปล่อยก่อนตั้ง5 นาทีป้าเป็นไปได้ยังไง ตรง1กับ1นี้ถ้าเกิดโจทย์ให้มาเป็นความเข้มข้นเลยก็ง่ายเลยนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องหา แต่บังเอิญว่า อันนี้เขาไม่ได้ให้โมลต่อลิตรมา เราก็เลยต้องหาก่อนเพื่อเอาไปแทนค่าเนาะ จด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  ถ้าใครจดเสร็จแล้วไม่มีข้อสงสัยออกได้เลยนะคะ ไปพักผ่อนระหว่างเรียนรอเรียนวิชาถัดไป ถ้าใครยังจดไม่เสร็จก็อยู่จดก่อน หรือใครสงสัยก็ถามได้
คาบเดียวได้แค่ข้อเดียวเหรอคะ
เออดิ แกคาบเดียว 40 นาทีกว่านักเรียนจะเข้ามาเหลือ 30 นาที ไม่ต้องห่วงวิว 2 คาบหน้าวิวจะได้ทำโจทย์ในข้อที่เหลือเฟรา ไม่ต้องห่วง ฝึกทำไปเรื่อยๆ ก็จะซอดป่องเอง
วันนี้ครูสวยมากค่ะ
สวยอะไร แก้มก็แดง เป็นผื่น ถ้าฉันสวย ฉันสวยอยู่แล้วแก
แสงสวยค่ะวันนี้
<laughs> มาสอนโรงเรียนไง กระจกก็คือสลาวมาก นี่ไม่ได้แต่งหน้านะคะเนี่ย
แม่ผมก็บอกว่าทำไมครูเคมีสวยจัง
นนนี่ แม่อยากกินอะไรพูดเลย แม่คุยกันเลย
แต่ว่าแม่ถามอย่างหนึ่งทำไมครูเคมีเรียกผมว่านนนี่
ก็บอกไปว่าไม่ได้มีแต่ครูเรียก
เงินได้
เพื่อนก็เรียก
<laughs>
โอเค จดเสร็จยัง
เรียบร้อยค่ะครู
เรียบร้อยแล้ว ถ้ามีใครสงสัยอยู่ถามก่อนนะคะ ไม่มีก็แค่นี้ละค่ะ บาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะคุณครู
บ๊ายบายค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคาบหน้าค่ะ คาบหน้าคือพรุ่งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณครู
ค่ะ
ครูค่ะถ้าจะไปฉีดก็ไปฉีดได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไปโรงพยาบาลก็ได้ คลินิกก็ได้
ค่ะครู
ไปปรึกษาผู้ปกครองดูว่ามันจำเป็น
ฉีดอะไรอ่ะ
วัคซีนมันป้องกันมะเร็งปากมดลูก
ค่าโรงพยาบาลเสียเท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ โรงพยาบาลน่าจะ1,000 กว่าบาท เข็มหนึ่ง
ถ้าหนูมีสิทธิ์เบิกเนี่ยก็เอาไปเบิกได้ใช่ปะ
ไม่ได้
Oh my god
ฉันยังเบิก
อายุ 17เป็นมะเร็งปากมดลูกเลยเหรอคะ
เขาให้เริ่มฉีดได้ตั้งแต่
เอา
12
ฉีดไว้ก่อนไงเผื่อเราเป็นถ้าเป็นมามันจะอันนี้
ก็คือ
หนูว่า
ฉีดแล้วมันจะมีระยะปีคุ้มครองแบบว่าระยะวัคซีนคุ้มอยู่ได้ถึงกี่ปีอะไรเงี้ยอาจจะ15
แต่ว่ายัง
ปีก็คือภายใน 15 ปีนั้นแกได้รับเชื้อไวรัส HPV แกก็จะไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกเข้าใจปะ เออมันจะมีระยะคุ้มแบบ
ถ้า
คุ้มครองของวัคซีนอยู่
ถ้าไปในเมืองนี่ต้องไปฉีดอยู่ไหนคะ คลินิก
โรงพยาบาลก็ได้คลินิกก็ได้ โรงพยาบาลบ้านโคกก็มีมั้ง
นะ
อืมแต่เบิกไม่ได้นะ เป็นวัคซีนที่ต้อง เบิกไม่ได้ เหมือนวัคซีนทางเลือกเลย
เศร้าค่ะ เศร้ามาก
เศร้ามากประเทศอื่นฉีดให้ฟรีอีดักกูอยู่ในประเทศไหนเนี่ย อืมนั่นแหละลองไปปรึกษาผู้ปกครองดู
บ๊ายบายค่ะครู
บายบายค่ะ